ชิวๆอ่ะ
อืมพอมีงอแงมาอยากเอาออกอย่างเงี้ย
เป็นบาวค่ะตี
เอาสีส้มก่อน
โอเค
อืมบักหลานนะไม่ใช่ค่ะ
จุ๊บก่อน
สั่งเลยค่ะแม่จุบหมูหรอมาเลย
ไม่ให้เกียรติกัน
แม่จะว่ากัน
ให้เกียรติให้เกียรติกัน
หอมแก้มแม่
เออบักหลาน
จุ๊บหลายเทียแล้วแล้วล่ะ
คุณรอ
เอาจุ๊บหลายเทียแล้ว
ใครจะบอกกันหอนนะลูกเนาะ
เอาสี
อ่อนมาสั่น
ปากเป็นที่นี่แม่ลูกไส้เจ้าไอหอมแก้มกับหอม
คุณยาย
เฮ็ดได้กินแล้วบ่แล้วบ่ตา
แม่ชิมอยู่อ่ะไม่ใช่เฮ็ดไห้
ตาเฮ็ดได้กินแล้วบ่แล้วบ่ต้องตักก่อนแม่นบ่
อืม เอาแม่
โนนี่
กินไหม
อันนี้นะคะความคิดวันนี้
น้ำพริกตา
เอาวางใส่
น้ำพริกเรานี่แหละ
มวนหลาย
อะไรครับอะไรครับ
ใช่ใช่น้ำตาลอันที่เราไปเอาจานกระสอบมาอีกไปปอปอเท่ากับหนึ่งขอบคุณค่ะปอปอเท่ากับหนึ่งขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
แบบมันตัดกันเหมือนกันครับ
ค่ะเลิกค่ะ
พี่ปอหญิงหญิงปอปอเท่ากับสามค่ะ
โอ้ยปอปอเท่ากับสาม
ค่ะ อุ้ยเตะกล่องซะเนาะ
เกียวอย่าเตะกล้องนะลูก
นี่
เกียวสีอะไร
นี่
ปอเท่ากับ
แม่แซ่บหนูบอกว่าแซ่บแม่
ใส่กับไข่
มาจุ๊บก่อนหอมแก้มก่อน
หอมอาจารย์เขา
ไม่ใช่
ข้าวเหนียวอะไรอยู่ตรงนั้น
ข้าวเหนียวอาจจะบูด ข้าวเหนียวเปรี้ยว
แซ่บแม่
ของดีดี
ไหมลูกเป่าไหมเป่าไหม
พัดเส้นน้ำพริกกันอยู่มาตา
แต่แม่มันจะช่วย
ข้าวเหนียวเมื่อกี้ยังเหม็นเลย
เอาสีนี่เอาสีนี่
ข้าวเหนียวอาจจะอับบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไร
ข้าวเหนียวไม่ได้อาบน้ำเหรอ
ผมอย่าเป่านะลูกถ้า
แล้วไปพระเอกจับหำน้องต้าทำไม ดูพระเอกเป็นหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยนี่แหละครับต้าแทนมาแทนค่ะ
เขาเขาจิ้นกันเหรอ เขาจิ้นกันเหรอ
ติดกันหรือเปล่า
เขาจิ้นกันหรือเปล่า
มาหนึ่งสองสาม
แซ่บดีแซ่บแห้งดี
แซ่บหลายเนาะ
ก็เลยหิวมาสั่น
แสบแสบตูดไหมเนี่ย
นั่นญาติแซ่บหลายมีอายุก็ต้องมีแฟนก็ได้ดอกลูก
มุกก่อนไปแลกสดในดอมแม่ค้าในดอมแบบเปิดอีกเปิดดูอยากดูโฟกซองอีกนะ
ก็จะว่ามันได้ฟังเพลงอันแนวแบบบ่ขึ้นหน้าเวทีแบบบอล
มาน้ำมีเป่า
มันชิวๆแบบ
สีชมพูใช่ไหม
ใช่นั่งฟังมันฟังได้เรื่อยๆ
น้ำมีเป่าให้
ฟังเพลิน
มื่อนี้เอาแบบกิน
อันนี้เรามาทำงานพิเศษมาแพ็คปลาร้าจ้าทุกคน
ปอปอเท่ากับสองขอบคุณค่ะ
เย้ อืมทำไมเก่งจังอ่ะ
หอมก่อนอืมเพิ่นอยากให้เฮาเฮ็ดหยัง
โอ้กะไรชุดได้ยังอยู่กับเจบอกได้ตลอดเวลาเป็นแบบบ่
ใช่พักกันเห็นหยังเห็นแล้วเหรอบอกกล้องอ่ะ ไหนได้กี่กล่องแล้ว พ่อบานี่พ่อบานี่ อันเนี้ยแพ็กกล่อง
หมดยังอ่ะ
ยางเหลืออยู่ประมาณหกสิบเนี่ย
เจ้าของผมมาหลีซ้อมเพลงอยู่ในห้องผมเนาะเป็นบ่ไม่แม่ไอ้เขาอย่างกูนั่งหาไอ้คนประเทศลูกไปไอ้ตาไหนไอ้มันหนวดดูอยู่ไอ้ตา
อ๋อตาอ่ะคือบอกกันแท้คือบอกกันแท้คือบอกกันแท้
ปอปอเท่ากับหนึ่ง
ปล่อยลำคาญ ปล่อยลำคาญก่อน
ไม่รำคาญที่ไหนจะไปรำคาญน้องน้องยังไม่มีแฟน
ปอปอเท่ากับสองขอบคุณค่ะ
จะเป็นอยากมีบทบาท
สาวอุซูตลอดต้องอยู่ในกระแส อย่าว่ากันเด้อให้เกียรติกันเด้อแม่เด้อ
จะไปเป่าให้
คิดหาได้เลยเนาะ
ให้น้ำมีเป่าให้ลูกตัวเองไม่ต้องเป่านะครับ
โอเค
บีบข้างหน้าใส่จักหน่อย แล้วกระตักขึ้นมา
หิวข้าว หิวข้าวมาไปเกาะอยากกินอยากกินโดนัทป๊อปปี้อยากกินโดนัท
หรอ
อยากกินโดนัทอยากกินโดนัทอยากกินโดนัท
เอาเป็นน้ำแม่ก็บ่เอลอยากกินโดนัทจะเรียนมั้ยแอบแบบคือเถอะ
เอาปาปี้ตามใจเขาเนาะเขากับเอลตัว
ถามอยากกินจริงๆไหมเนี่ยกินจริง ๆ ด้วย
กินไหมลูก
กินนี่ไง
เกียวไปกินอะไรมาครับ กินโดนัทมาเหรอครับ อร่อยไหม เฮ้ยคนรอ คนรอ
หอมแก้ม
ความไม่อยู่นี่ข่อยอ้วนแท้ปะ นี่เนี่ย
แม่กินหลายครับเลย
เด็ดเดียบแล้วมือ คือรถ ร้านอย่าเป่าลูกโป่งให้เขาเลยจุก
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ